สวัสดีครับสำหรับรายการแนะแนวเพื่อการศึกษาในวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์มสธนครนายกนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลศรีกะอางนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเราจะมาเยี่ยมชมศูนย์กันครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของบริการต่างๆเนี่ยของศวชมสธนครนายกเองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งเราเนี่ยไปจะติดตามรับชมกันได้เลยครับเชิญเลยครับผม สำหรับช่วงคุยกับนักแนะแนวในวันนี้นะครับเราจะพามาทัวร์หรือว่าพามาชมนะครับในส่วนของศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์นครนายกนะครับหรือว่ากลุ่มภาคตะวันออกสองนั่นเองนะครับส่วนในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการศูนย์เลยนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสกสรรอมาตย์มนตรีนะครับที่จะมานำพาหรือว่านำทัวร์หรือว่านำชมกับเราในวันนี้นะครับท่านผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ในส่วนของเอ่อขอเรียก ย่อๆว่าศวชนครนายกแล้วกันนะครับในส่วนของศวชนครนายกเองเนี่ยมีพื้นที่บริการเนี่ยครับของศวชเองเนี่ยกี่จังหวัดครับผม
ครับในส่วนของศวชมสธนครนายกนะครับพื้นที่ที่เรารับผิดชอบนะครับก็คือมีอยู่สี่จังหวัดครับจังหวัดที่หนึ่งก็คือจังหวัดนครนายกครับ สองก็คือสระบุรีครับจังหวัดที่สามก็คือปราจีนบุรีและจังหวัดสุดท้ายก็คือจังหวัดที่สี่ก็คือฉะเชิงเทราครับซึ่งเราเนี่ยให้บริการการศึกษากับนักศึกษาในเขตครอบคลุมพื้นที่โดยโฟกัสไปที่สี่จังหวัดนะครับ
สี่จังหวัดนี้เป็นหลักนะครับผม
เป็นหลักครับ
และในส่วนของบริการต่างๆของศวชมสธนครนายกเองเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับท่านผอ.ครับ
ในส่วนของบริการนะครับแน่นอนครับในในเมื่อเราเป็นศวชนะที่เป็น เป็นเป็นศวชในส่วนพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับก็คือภารกิจหลักของเราก็คือ มาจากมหาวิทยาลัยเป็นหลักในเรื่องของการบริการนะครับเราแบ่งเป็นหลักๆก็คือสองส่วนนะครับก็คือในเรื่องของบริการการศึกษาบริการการศึกษาเนี่ยก็คือจะมีได้แก่ก็คือในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนการแนะแนวการศึกษาโดย การรับลงทะเบียนเนี่ยครับเรามีจุดบริการก็คือ One Stop Service ก็คือมีอยู่ที่ส่วนของพื้นที่ในศูนย์อยู่ที่ทำการของศวชเลยครับแล้วก็การบริการอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีการไป
อยู่ที่ทำการของศวชเลยนะครับ
ออกบริการนอกสถานที่ครับภายใต้สี่จังหวัดนี่แหละครับ
อืมครับผม
ก็อาจจะไปที่ ห้องสมุด จังหวัด
อืมห้องสมุดจังหวัด
อย่างเช่นอาจจะไปที่ห้องสมุดจังหวัดปราจีน
ครับ
ห้องสมุดจังหวัดสระบุรีอย่างเงี้ยครับก็โดยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็จะมีออกบริการเสาร์อาทิตย์ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ครับอันนี้คือส่วนในเรื่องของการออกบริการข้างนอกนะครับและที่สำคัญนะครับในเรื่องของการบริการเรามี
สระบุรีครับ
สื่อสังคมออนไลน์ครับก็คือไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไลน์ โอ เอ หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นช่องทางที่จะสามารถให้นักศึกษาติดต่อกับเราได้ก็คือ ถ้านักศึกษามีปัญหาอะไรนะครับก็คือสามารถเข้ามาสอบถามผ่านไลน์ได้แล้วเราก็จะมี บุคลากรของเราเนี่ยคอยที่จะดูแลแล้วก็ประกบตลอดครับก็คือ
เรียกได้ว่าในส่วนของเราเองเนี่ยมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลาสำหรับคนที่รู้สึกว่ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือภารกิจหลักที่เราบริการนักศึกษาครับส่วนภารกิจรองลงมานะครับอย่าอย่าเรียกว่ารองเลยครับก็ถือว่าเป็น
ครับ
ภารกิจที่เรารับมอบนโยบายจากมหาวิทยาลัยก็คือในเรื่องของ engagement หรือในเรื่องของการสร้างความผูกพันกับชุมชนครับก็คือทางที่ผ่านมานะครับทางศวชมสธนครนายกของเราเนี่ยก็มีการทำภารกิจร่วมกับจังหวัดโดยการให้บริการการศึกษา
ครับผม
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับอย่างโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงของเราเนี่ยเราก็มีการไป ช่วยเสริมกำลังก็คือในเรื่องของการจัดสภาพห้องเรียนหรือสภาพห้องสมุดต่างๆให้มีความพร้อมเพื่อที่จะบูรณาการเรียนรู้ให้กับเด็กหรือไม่อย่างโครงการมัคคุเทศก์ครับมัคคุเทศก์น้อยที่ผ่านมาเนี่ยทางศวชมสธนครนายกเราก็ได้เชิญอาจารย์จากส่วนกลาง มาให้ความรู้เด็กในเรื่องของการในเรื่องของการฝึกทักษะเรื่องภาษาอังกฤษครับก็เข้าไปร่วมกับจังหวัดส่วนในเรื่องของข้าราชการในท้องที่หรืออะไรครับเราก็จะมีโครงการดีๆต่างๆในเรื่องของการอบรมให้กับคุณครูหรือว่าข้าราชการในส่วนต่างๆครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญที่ที่เราได้รับมอบหมายแล้วก็ดำเนินการอยู่ครับตอนนี้
เรียกได้ว่าคำต่อท้ายของศวชที่บอกว่าชุมชนสัมพันธ์เนี่ยเรียกได้ว่าเรามีส่วนร่วมกับชุมชนอย่างแท้จริงนะครับนอกจาก
ครับ
ในส่วนของการศึกษาในระดับอุดมศึกษาแล้วเนี่ยการศึกษาขั้นพื้นฐานเองเนี่ยเราก็เรียกได้ว่าเข้าไปมีส่วนร่วมอยู่ตลอดเวลา
ครับอย่างอย่างตอนนี้นะครับที่ที่ชัดเจนนะครับก็คือที่ที่เรากำลังทำอยู่ก็คือสองโรงเรียนก็คือโรงเรียนวัดบ้านหนองกันเก่าคือทางเราก็ไปช่วย เรียกว่าช่วยพัฒนาห้องสมุดดีกว่าครับเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งก็คือโรงเรียน วัดบางป่าจีดครับผมที่ที่ กำลังที่พัฒนาเรื่องห้องสมุดครับแล้วก็เป็นโรงเรียนใน พระราชูปถัมภ์
อืมครับ
ด้วยด้วยครับก็คือตรงนี้เราก็เข้าไปช่วยเสริมเนื่องจากเราเป็นอุดมศึกษาเราก็ พอที่จะ มีแหล่งของความรู้ทางวิชาการกันค่อนข้างเยอะไม่ว่าคณาจารย์ข้างในหรือว่าทรัพยากรที่เราพอที่จะช่วยเหลือได้ตรงนี้เราก็จะเข้าไปช่วยเสริมครับในการมีภารกิจร่วมกับชุมชนใช่ไหมครับ แน่นอนครับในในในส่วนพันธกิจหลักของเราถือว่าเป็นพันธกิจหลักของของศูนย์เลยนะครับที่รับมอบนโยบายมาจากมหาวิทยาลัยครับ เราก็จะมีการประชุมร่วมกับจังหวัดครับซึ่งในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะเป็นคณะกรรมการกับจังหวัดก็จะได้ร่วมกับประชุมกับท่านผู้ว่าราชการแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ
ครับ
ครับก็ได้ดำเนินภารกิจหลายๆอย่างร่วมกันครับไม่ว่าจะเรื่องของการให้บริการการศึกษา กับโรงเรียนหรือกับหน่วยงานราชการครับอย่างโครงการที่ผ่านมาที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับก็คือ ไม่ว่าจะโครงการในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนเพื่อที่จะเข้าไปบูรณาการการเรียนการสอนให้กับเด็กๆแล้วก็เราก็ยังมีโครงการร่วมกับ
ครับ
พัฒนาฝีมือแรงงานในเรื่องของการนวดแบบราชสำนักซึ่งได้จัดไปก็ได้เชิญอาจารย์จากส่วนกลางเข้ามาบริการประชาชนให้กับพี่น้องของเราในพื้นที่ใกล้ๆเคียง
ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ ส่วน เสริมสร้างทักษะความรู้ให้กับข้าราชการก็มีข้าราชการครูครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของ การสร้างทักษะในเรื่องของการผลิตสื่อหรือว่าการประชาสัมพันธ์ให้กับข้าราชการในพื้นที่ครับตรงตรงนี้ถือว่าเป็นภารกิจหลักนะครับก็คือของของส่วนของ
อืม
ศวชมสธนครนายกก็คือเราเรามีส่วนร่วมกับ จังหวัดครับทุกทุกภารกิจครับที่ที่ได้รับมอบหมายมาจากมหาวิทยาลัยแล้วก็ การ สร้าง engagement กับชุมชนครับเพื่อที่เรามองว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยในพื้นที่ครับ
ครับ
ก็คือแล้วก็ในเรื่องของการบริการสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอครับก็จะมีโครงการมาทุกปีทุกปีครับครับในในส่วนร่วมตรงนี้ครับ
ครับในส่วนนี้เรียกได้ว่าทรัพยากรที่เรามีนะครับที่ทางมสธของเรามีเนี่ยเราพยายามที่จะบูรณาการให้ทั้งหมดนะครับให้ชุมชนนะครับรอบๆที่เป็นพื้นที่รับผิดชอบของศวชเองนะครับแล้วความเหมือนหรือว่าความแตกต่างระหว่างศวชนครนายกเองกับทางศวชอื่นๆหรือว่าจากส่วนกลางเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจริงเรื่องความเหมือนหรือแตกต่างใช่ไหมครับจริงๆจริงๆก็มีความทุกศวชนะครับณณปัจจุบันตอนนี้เราก็ได้ทำงานร่วมกันเนี่ยแหละครับก็คือมีการประชุมกันมีการแชร์ไอเดียหรือว่าอะไรกันครับส่วนของนครนายกนะครับคือผมเน้นบุคลากรทุกคนก็คือในเรื่องของ
ครับ
การ service ครับหรือการให้บริการนักศึกษาคือคือเราเราต้องเน้นว่าเรานักศึกษาเนี่ยเปรียบเสมือนแบบเป็นเป็นน้องเป็นพี่หรือว่าเป็นลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยครับถ้านักศึกษาคนไหนมีปัญหา เราจะส่ง เราจะมีบุคลากรคอยประกบครับแม้กระทั่งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เขาสนใจในเรื่องของการเรียนแต่อาจารย์ขาหนู เดินทางไม่สะดวกครับเพราะว่ารถเข้ามาในศวชมันอาจจะลำบากหรือไม่สะดวก ทางส่วนของเราเนี่ยเราก็ส่งรถตู้ไปรับสมัครได้เลยครับ มีบริการหรือไม่อาจจะนัดหมายว่าวันนี้ครูจะไปแถวนี้นะหรือว่าอะไรตรงนี้นะ บุคลากรทุกคนเนี่ย จะทำหน้าที่ตรงนี้แม้กระทั่งผมเนี่ยบางจังหวะที่เรา ผ่านไปที่ไหนที่ไหนเนี่ยเราก็ได้โทรนัดหรือว่าอะไรเงี้ยครับแล้วแล้วเราจะสร้างความประทับใจครับคือเด็กๆหรือว่านักศึกษาเนี่ยเขาก็จะเชื่อมั่นเราครับตรงตรงนี้แหละครับแต่แต่ไม่ใช่ว่าจะแตกต่างกับที่อื่นนะครับผมผมก็เชื่อว่าที่อื่นศวชในส่วนอื่นก็ก็ทำเหมือนกันครับครับแล้วข้อที่ได้เปรียบของศวชมสหนครนายกนะครับอ ลองสังเกตดูนะครับพื้นที่เราสี่จังหวัดและเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับศูนย์เราใช้ระยะเวลาการเดินทางไม่ไม่นานครับอย่างมากไม่ไม่กี่โลครับกว่าเขาจะเดินทางเข้ามาถึงเราซึ่งตรงเนี้ยเป็นข้อที่ได้เปรียบของเรา
อย่างที่ท่านผอ.เสกสรรได้บอกไปนะครับว่าบริการอย่างหนึ่งที่โดดเด่นเลยนะครับสำหรับศวชมสธนครนายกนะครับนั่นก็คือในเรื่องของบริการห้องสมุดนั่นเองนะครับ